ความลับของพวกหลอกลวง เรื่องนี้ไม่ธรรมดา คนส่วนใหญ่เชื่อว่าดูหน้าแล้วก็รู้ว่าใครจริงใจ ใครมาหลอก เช่น คนที่ยิ้มเยอะๆ จะดูน่าเชื่อถือ แต่คนที่ไม่สบตาคือต้องโกหกแน่ๆ แต่จิตวิทยาแบบใหม่บอกว่า การที่เราเชื่อแบบสิ่งเดิมๆนี่แหละ คือกับดัก โดยอย่างแรกที่เราต้องรู้คือ ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Halo Effect หรือรัศมีดวงตา เวลาที่เรารู้สึกว่าใครที่หน้าตาดี ดูเป็นมิตร สมองจะเพิ่มแต้มให้เลยว่าเขาต้องเป็นคนที่ฉลาด มีน้ำใจ ซื่อสัตย์ น่าไว้ใจแน่ๆ ทั้งๆที่เราแทบจะไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับเขา ถัดมาคือคนที่มีใบหน้าสวยหล่อระดับทั่วไป กับถูกมองว่าน่าเชื่อถือกว่าคนที่หน้าตาเป๊ะจัด หรือดูประดิษฐ์ขึ้น คนที่ใบหน้าดูยิ้มแย้มแจ่มใส ดูจริงใจ จะถูกมองว่าเป็นคนซื่อสัตย์กว่า และมีโอกาสที่ทำเงินได้มากกว่า แต่ถ้าใบหน้าปิดบัง เช่น ใส่แมส ใส่แว่นดำ ผมปิดหน้า คนจะรู้สึกว่าไม่น่าไว้ใจโดยอัตโนมัติ และที่ทำให้พวกต้มตุ๋นได้เปรียบก็คือ คนทั่วไปมักจะเชื่อสัญชาตญาณแรกของเราเสมอ เพื่อนๆเชื่อไหมว่ามีคนเคยทำการทดลอง ให้ดูคลิปแล้วทายว่าใครคือคนที่โกหก ผลคือส่วนใหญ่ตอบผิด เพราะพวกเขาเน้นเชื่อสัญชาตญาณตัวเองที่ว่า คนที่มีพฤติกรรมแปลกๆ เหงื่อเยอะ สายตาไม่น่าไว้ใจ หรือความนิ่งของร่างกาย มักจะเป็นคนที่ผิดเสมอ แต่สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราฝึกฝนได้ ทั้งนี้นักวิจัยได้แนะนำเทคนิคการจับโกหก คือการอย่าเชื่อคนจากแค่หน้าตา ความรู้สึกแรก หรือการกระทำแรกของเขา และอย่าฟังแค่โทนเสียงเท่านั้น ที่สำคัญใช้สติในการตัดสินใจ ว่าแต่มีใครในที่นี้เคยโดนหลอกกันบ้างคะ?